เห็นไหมคะ มันก็จะเหมือนเราเป็นคนนั่งห่อหลังค่อม แต่พอเราใส่เข้าไปเนี่ย มันก็ทำให้เรานั่งได้ถูกสรีระขึ้น ทำให้เรานั่งได้ดีขึ้น ลดอาการปวดหลังเห็นไหมคะ เราก็จะนั่งได้ดีขึ้นนั่นเอง พร้อมกับอันนี้ใส่อีกสักทีหนึ่งติดใจแหละ โอ้โห นอนก็สบาย เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับแจมเหมือนเดิมนะคะ และก็นี่เจ้าน้อง Tesla นั่นเองนะคะ วันนี้จะพามาดูของแต่งเนี่ยที่กดมาเพิ่มจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่กันร้อนบนหัวหรือว่าบนหลังคาแก้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะของกันเลยนะคะ มีกดอะไรมาอีกนะคะ ของชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นตัวช่วยแก้ปวดเมื่อยนะคะ เพราะว่าอะไรการที่เรานั่งขับรถนะคะ ไม่ว่าจะเข้าเมืองแค่ชั่วโมงเดียวหรือไปต่างจังหวัดเป็นเวลานานๆเนี่ย ก็จะทำให้เราปวดคอปวดหลังนั่นเองนะคะ ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือเรานั่งเก้าอี้ทำงานนานๆนั่นเองนะคะ เวลาเรานั่งเก้าอี้ทำงานนานๆเนี่ยเราก็จะต้องมีที่รองที่หนุนหลังนะคะ เพื่อช่วย support หลังเราและคอเราให้ไม่เมื่อยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นของชิ้นนี้เนี่ยสำหรับแจมเนี่ยรู้สึกว่าถึงแม้จะขับแค่ในกรุงเทพนะคะ กรุงเทพก็รถติดมากค่ะ อย่างต่ำเนี่ยก็ต้องมีเป็นชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าสนใจนะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว หมอนรองหลังของเรานั่นเองนะคะนี่ มีหมอนรองหลังแล้ว จะไม่มีหมอนรองคอ ได้อย่างไรนะคะ ก็อันนี้อีกอันนึงก็จะเป็นในส่วนของตัวหมอนรองคอนั่นเองนะคะ นี่ เพราะว่าอะไรอย่างที่บอกไปนะคะ ขับรถเนี่ยจาก เอาง่ายๆนะคะ จากสมุทรสาครเข้าเมืองเนี่ยก็มีชั่วโมงครึ่งนะคะ บางทีแล้วอยู่แค่เอกมัยจะไปพารากอนพระรามหนึ่งนะคะ ก็ชั่วโมงหนึ่งเหมือนกันดีกว่าไหมเรามีตัวช่วย support นะคะ ช่วยเรื่องหลังเราให้เราขับรถได้สบายขึ้นนะคะ แล้วก็ลดอาการปวดหลังปวดคอได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลองใส่บนรถกันเลย อ๋อ ก่อนจะไปใส่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ของชิ้นนี้ชุดนี้นะคะ มาจากแบรนด์นี้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ มีส่วนลดพร้อมโค้ดนี้ใส่ได้เช่นเดียวกันค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปใส่ของบนรถกันเลยดีกว่า เก็บก่อน เดี๋ยวปลิว มาค่ะ ก็ชิ้นนี้นะคะ ง่ายๆ วางๆเข้าไปเลยค่ะ โอ้โห สบายอยู่นะครับ เปิดไฟก่อน เดี๋ยวจะมองไม่เห็น ชิ้นต่อไปก็ง่ายมากเลย เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเราขับรถเนี่ย เราแค่ต้องถอยลง โอ้โห เอาจริง สบายมาก โอ๊ย สบายอยู่นะคะ ดูสิ เวลาขับรถนะคะอะประหนึ่งว่าเราขับรถอยู่ เปิดไฟสักนิด กลัวพี่ๆจะมองไม่เห็น อ่ะ นี่นะคะ เวลาเราขับรถเนี่ย พี่ๆเข้าใจไหมคะว่าเวลาเราขับรถแล้วรถมันติดมากๆเนี่ย เราก็จะนั่งก็ ปกติเนี่ย เวลาเรานั่งเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีช่องโหว่เราก็จะเมื่อยคอแล้วเราก็จะต้องแบบ อ๋อ เป็นประจำค่ะแจม เพราะฉะนั้นพอมีอันนี้เข้าไปนะคะ ใส่ง่ายถอดง่าย เพื่อพี่ๆคนไหนนะคะ มีคุณแฟนนั่งข้างๆเนี่ยก็อาจจะโดนขโมยได้นะคะ เพราะเขาก็ต้องนั่งนานๆด้วยกันเหมือนกันค่ะ นี่เห็นไหมคะ พออันนี้เนี่ยพอเราใส่เข้าไปปุ๊บเวลาเรานั่งรอรถติดหรืออะไรเนี่ย ก็จะมีตัวช่วย support ตรงนี้นะคะ สบายมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าวันไหนอยากขับรถและอยากใช้ความเร็วอยากใช้แบบเรียกว่าให้มันคล่องตัวนะคะ ก็แค่ถอดอันนี้ออก แล้วก็เก็บวางไว้ข้างหลัง พอรถติดก็ค่อยหยิบกลับมาใส่นะคะ และหมอนนี้เนี่ยสามารถไซส์ของเขานะคะ สามารถเก็บที่ช่องด้านหน้าแล้วที่วางแขนได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูตรงหลังนะคะ เห็นไหมคะ พอถ้าถอดเนี่ย หลังเราก็จะเป็นเหมือนคนหลังค่อมนิดนึงอ่ะแจม เอนเบาะให้หน่อยก็ได้อ่ะมันก็จะ อ่ะเอานี้ออกให้ด้วยเห็นไหมคะ มันก็จะเหมือนเราเป็นคนนั่งห่อหลังค่อม แต่พอเราใส่เข้าไปเนี่ย มันก็ทำให้เรานั่งได้ถูกสรีระขึ้นทำให้เรานั่งได้ดีขึ้น ลดอาการปวดหลังเห็นไหมคะ เราก็จะนั่งได้ดีขึ้นนั่นเอง พร้อมกับอันนี้ใส่อีกสักทีหนึ่งติดใจแหละ เพราะฉะนั้นนะคะอย่างเงี้ยเวลาขับรถเนี่ยก็จะสบายมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ขับรถได้สบายมาก เพราะตรงนี้ไม่มีช่องว่างและตรงคอก็ นี่เลย แต่นะคะบอกเลยว่าอย่างที่บอกไปว่าไม่ใช่ดีเฉพาะคนขับนะคะ สมมุติแจมเป็นคนนั่งข้างๆ ไปต่างจังหวัดเรามาเลยค่ะ โอ้โห นอนก็สบายเห็นไหมคะ อีกคนขับก็ขับไปค่ะ คนนั่งก็นั่งนี้ เลิศค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครสนใจสินค้าเนี่ย สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างตรงแคปชั่นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แจมใส่ลิงก์สินค้าไว้ให้ด้วยแล้วเรียบร้อยนะคะ และสินค้าเนี่ยบอกเลยว่าของคุณภาพดีแพ็คมาอย่างดี มีห่อใส่ให้แยกเป็นชิ้นๆนะคะ ไม่ใช้ชิ้นไหนก็สามารถใส่ถุงผ้าเก็บไว้ได้เช่นเดียวกันค่ะ สินค้าชิ้นนี้นะคะมาจากแบรนด์นี้เลย และถ้าใครสนใจนะคะ สามารถใส่โค้ดส่วนลด TKFRacing ได้ลดราคาด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่าง ลิงก์สินค้าอยู่ที่ด้านล่าง เข้าไปจิ้มได้เลยค่ะ วันนี้ยังไงต้องขอตัวลาไปก่อนไปขับรถก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ